ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะเห็นพี่นุ้ยกลางร่มแบบนี้นะคะตอนนี้คือฝนตกนะคะทุกคน แล้วก็ พี่นุ้ยเห็นนะคะแมงเม่ามันออกนะคะแมงเม่ามันบินนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นุ้ยจะให้ดูนะคะพี่นุ้ยคิดว่ามันต้องมีอึ่งออกมากินแมงเม่าแน่ๆนะ นี่นะคะก็จะมีแมงเม่าบินนะคะพี่นุ้ยไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่า นะคะนี่เห็นไหม อ่านี่มันจะมีแมงเม่าบินบินอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่านะคะทุกคนแต่มันมีบินอยู่นะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะถือกระแป๋งแล้วก็เดินตามทางนะคะตามถนนดูนะคะว่ามันจะมีอึ่งให้เราจับหรือเปล่านะคะสำหรับในวันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้พี่นุ้ยก็พร้อมแล้วนะคะทุกคนร่มมีแล้วนะคะถังมีแล้วถุงมือก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทำการเดินนะคะเลาะป่านะคะหาจับอึ่งนะคะตอนฝนตกตอนกลางวันนะคะมันมีแมงเม่ายังไงอึ่งมันก็ต้องมากินแมงอยู่แล้วทุกคนนะคะแต่ว่าเราต้องเดินตามหาก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะเราก็จะดู ตามถนนไปด้วยนะคะไม่รู้ว่ามันจะ ขึ้นมาบนถนนหรือเปล่า นะคะ แล้วก็ในพวก ต้นไม้นะคะในป่ากล้วย นะคะ เราจะไปลอง นะลองส่องส่องดูก่อนว่า มีโดดย่องแย่งย่องแย่งหรือเปล่า นะคะ อุ้ยบ้านนู้นเขาก็จับนะทุกคนนู้นน่ะ เราเจอแล้วเขาน่าจะมีตัวให้เราจับบ้างนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะว่าเขาจะได้ประมาณกี่ตัวแล้วนะเขาน่าจะได้เยอะแล้วนะคะทุกคน เราเดินจับอึ่งบ้านเรามานะคะ ไม่มีนะคะตอนนี้เขากำลังนี่จับปลานะคะปลามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลามันบืน
มันบืนนั่นแหละแล้วแต่ภาษาแต่ละคนนะคะเรียกว่าไงนะคะเนี่ย มันออกมา
ถือกระแป๋งมาถือกระแป๋ง
มันออกมานะคะนี่ มันออกมานอกสระนะคะนี่เดี๋ยวพี่นุ้ยจะให้ดูนะเขาจับใส่ในกระแป๋งนี้นะคะ มีเยอะเหมือนกันนู่น โอ้เจอแล้วเจอนู่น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 ปลาหมอปลาหมอ นู่นอีกตัวอีกตัวน่ะ นั่นเห็นไหมทุกคนนะเห็นไหม อีกอีกอีกใต้ต้นใต้ต้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ฮะนี่ โหมันออกมาจากสระโอ้โหพี่นุ้ยมาแบบว่าได้จังหวะพอดีเฮ้ยเฮ้ยมันล่วงมันล่วง มันล่วง อืม เห็นแล้วเห็นแล้วโยนมาเมื่อกี้
มันก็ลงอีกแล้วนะแกไปจับไปแล้ว
เอ้าไหน
โน่นน่ะข้างหลังนั่นน่ะ
ไหนเว้ย เดี๋ยว เอานะพรจับดิล่มก็ล่มหนูอะ
เฮ้ยปูนะ
นี่ฮะนี่ นี่
อ้วนตุ๊บ ล่วงไปแล้วโต
เห็นแล้ว อันนี้มีปู
นู่นโอ้มีปูมีปู
ปูตา นัดเอามา
ปูแล้วก็ปลา
แข็ง
นี่นี่อีกตัวนี่อีกตัว นี่อีกตัวอีกตัว
ปูตานัด
นี่ค่ะ นี่จะให้ดู นู่น
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
น่ะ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  กำลังดุกดิกดุกดิกนั่นน่ะ
เอามันขึ้นยันนี่เลยเหรอ อืม
นี่นะคะ
โอ้ได้เยอะว่ะ เป็นโลแล้วนะ
นี่นู่นได้อีกตัวอีกแล้วได้อีกตัวอีกแล้ว ใช่ไหมใช่ปลาไหม
ใช่กำลังขึ้น
นี่ไง นี่นะคะโหเห็นไหม ปลาเหมือนมันได้ฝนนะคะมันก็เลย
ไปผลใหม่
ออกจากสระนะคะบืนอะไรบืนเหรอ บืนออกจากสระนะ ไม่รู้ว่าที่ ที่แถวแถวที่อื่นเขาจะเรียกว่ายังไงนะคะ
ก็นี่แหละ
เขาเรียกบืนแบบนี้เหรอ เราต้องคอยสังเกตดูนะมันจะสีเดียวกับพวก ดินพวกกิ่งไม้พวกอะไรเลยนะคะทุกคน
เออเปิดน้ำเปิดหลงแม่ด้วยนะ
เนี่ยทุกคน
โอ้ยเมื่อกี้
ปูปูยังนู่นอยู่เลยนอนอยู่นู่น
ไม่รู้เคี้ยวไม่เอาไง
อันนี้นะคะก็จะเป็นปลาหมอนะทุกคน
เฮ้ยเนี่ย โอ้ยลูกมันเยอะเลยวะ
มันมีแต่มีมีแต่ปลาหมอเหรอ
หมอ
ปลาดุกไม่มี
ไม่มีอะ
นี่นะคะอุ้ย
ปลาดุกขึ้นไปถึงนี่ครับ
มีปลาหมอตัวเล็กปลาหมอตัวใหญ่นะทุกคน เยอะเหมือนกันพอแกงอะ จับอะไรเอ้า
เออมันแอบไปนู่นนะ
นะ
ปลามันหนีไปนู่น หนีไปฝั่งนู่น
เอาแสดงว่ามันขึ้นเลยนะเนี่ย
แสดงว่ามันขึ้นแล้วเข้าป่าวันนี้นะไม่ต้องไปไปไหนแล้วนะนั่งเฝ้าปลาอยู่ตรงนี้
มันขึ้นมาตั้งนานแล้ว
นะคะนู่นหากันใหญ่เลยนะคะ หาปลา
ตรงนั้นเอาปูลงปล่อยให้อีกตัว
มันมันจะขึ้นแต่ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนู้นมันไม่ขึ้นเหรอ
มันขึ้นไหนง่ายมันก็จะขึ้นฝั่งนั้นฝั่งนู้นมันไม่ไม่มีทางขึ้น
อ๋อ นี่เขาก็ลงแล้ว อืม กี่ตัวน่ะ สี่ เนี่ย แกไม่ต้องเอาร่มไปกลางแล้วลูกน้องแกเปียกหมดแล้ว เอาร่มออกมาเลยมันเป็นภาระเปล่าๆ แกไม่ต้องกางแล้วร่มแกเปียกหมดแล้ว
ตัวนะ รู้ว่าด้านไหน
เนี่ยค่ะพี่นุ้ยก็ดูแล้วไม่มีเลยนะคะทุกคนเรายังไม่เจออึ่งเลยนะ ที่เราเดินไปเมื่อกี้นะคะเขาจับปลานะคะไม่ได้จับอึ่งนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการเดินย้อนกลับมานะคะ ไม่รู้ว่า จะเจออึ่งหรือเปล่า จะได้อึ่งหรือเปล่านะคะ นะคะเห็นไหม อันนี้แมงเม่าคือเกาะ ต้นไม้นะคะนี่ ปีกเปียก เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะพี่นุ้ยให้ดูนะแมงเม่าเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
อะไรพี่หนุ่ย โอ้โหเต็มถนนเลยเหรอ โอ้โหนี่นี่ก็มี โอ้โห เต็มเลย
เฮ้ย มันทำไมวิ่งไวจังเฮ้ยเข้าป่า เข้าป่า
โอ้โอ้ โอ้ นี่เข้าป่าพี่นุ้ยไวกว่านะ โอ้ยเนี่ย
เอาเอาเอาตัวที่จะเข้าป่าก่อน
ฮะ
เอาตัวที่จะเข้าป่าก่อน
ไงโอ้
ไปไหนหมดวะ
เนี่ยกลางถนนเนี่ยเต็มหมดเลยนะ งงพี่นุ้ยงงโอ้โหโอ้โห
เอาเอามันวิ่งไว
โอ้โห มันไม่ใช่วิ่งไวมึงช้า เอาเอาไอ้ตัวรถไปแล้ว โอ้โอ้ นี่ นี่ยังมีนี่ข้างกำแพงนี่พี่นุ้ย โอ้ยนึกว่าจะรอดนะครับผม โอ้ โอ้โหได้ที่เดียวกี่ตัวเนี่ยพี่นุ้ย โอ้โหที่เดียวเกือบเต็มถังอ่ะ เอาเอา
เจอตัวใหญ่
ไหนอ่ะ
ตัวใหญ่
โอ้ยนี่ตัวใหญ่ไหนอ่ะ
นี่
ไหนอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่นี่
เอา
เอาเอาหายไปไหน เอาล้วงไปโดนอะไรเข้าล่ะ โอ้ นี่ไหนพี่นุ้ยดูหน่อย
เดี๋ยวใบไม้ออกก่อน
โอ้พอพอต้มอึ้งเลยสิ พอต้มเลยสิพี่นุ้ย
ใช่เดี๋ยวดูก่อน สาม สี่ โอ้ย นับก่อน
อ่ะ
ได้กี่ตัว มึงไม่อยู่เฉยกันเลย ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัว
ใช่
พอต้มแล้วนะพี่นุ้ย ฮะเขาบอกว่าหากินแค่พอกินไงมึงจะเอาไปเยอะอีกเหรอปล่อยไปบ้าง พี่นุ้ยเยอะเกินมันพอต้มเลยธรรมดาสองตัวก็พอต้มแล้วนะ
ซดน้ำเหรอ
เออ เหนื่อยเปล่า จับอึ่งแค่นี้เหนื่อย
มันกระโดดหนีไง
เออ
ตะครุบมันหัวทิ่มไง
ก็อันนี้จะไปทำอะไรเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกินนะคะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ว่าเอาอึ่งผัดพริกแกงดีวะ ฮะ
ไม่หาละ
ทำไมวะพอละ
ที่แรกกะคิดว่าจะ เก็บแล้วไปขาย
เนี่ย
ไม่เอาแล้ว
โอเค